อาตี๋คะถามถึงเรื่องละครหน่อยตอนนี้มีอะไรยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้นะครับก็มีละครเรื่องแสนรักอยู่นะครับผมก็
ตีมองกล้อง ตรงๆลูก
จะ on air ประมาณปีหน้าครับ
เป็นไงให้ละครเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วมาแล้วตี
ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ก็รอจ่อ on air อย่างเดียว
อ่าฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับ เพราะว่าตอนนี้ละครของช่องก็มี on air จนถึงแบบปลายปี 69 เลยครับผม
อ่าฮะ
เหมือนตอนนี้ละครไทยค่อนข้างแบบว่าพักกองกันไปเยอะเลื่อนถ่ายกันไปเยอะเลย
เออเยอะ
ครับ
สำหรับตี๋เองมีผลกระทบไหมตรงนี้บ้าง
ก็ คิดยังไงบ้างใช่ไหมครับ
มีผลกระทบไหม
มีผลกระทบไหมเรามีผลกระทบบ้างไหมเพราะละครเลื่อนแล้วก็มีการหยุดถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย
มีผล ก็มีบ้างครับมีบ้าง ก็ปกติก็จะไม่ค่อยได้ว่างเลย ก็จะแบบว่าถ่ายเรื่องชนเรื่องมันก็
ใช่ใช่
ปีหนึ่งเนาะเรื่องละปีมันก็ยังโอเคอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้ก็พอหยุดไปปุ๊บเราก็ได้พักอยู่
นะฮะ
แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าตี๋ก็ยังมีงานอื่น ๆที่เข้ามาแทนอะไรเงี้ยครับก็ยังมีออกรายการบ้าง แล้วก็มีไปทำอีเวนต์อะไรต่างๆ ที่มันทดแทนตรงนี้ได้ครับผม
อ่า
แล้วก็ในส่วนของซีรีส์อะไรก็เริ่มมีติดต่อกลับเข้ามาตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าเรื่องโปรเจกต์เรื่องอะไรครับ
อืม
ถ้าตกลงกันเสร็จก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าก็เริ่มถ่ายทำครับ
มันมีเรื่องไหนที่เลื่อนไปบ้างไหมของตีสำหรับของตีเอง
ที่รับไว้แล้ว
ของตี๋เองก็ตอนนี้กับทางช่องตี๋ก็ยังไม่มีแค่ละครรอ on อย่างเดียว
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีละครที่ของทางช่องที่เขาล็อกคิวตีไว้แล้วก็เลื่อนไปเป็นปีหน้าอะไรอย่างนั้น
ทุกคนเลยครับเลื่อนทุกคนเลยใช่ครับ
ทุกคนเลยเลยฮะ พอเป็นอย่างนี้ทำให้เราจัดคิวยากขึ้นไหมหรือว่าเผื่อแบบว่าปีหน้ามันจะมีงานอื่นเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถูกเลื่อนออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง manage ดีๆครับ แต่ว่าก็ให้ลำดับคิวใครมาก่อนก็ต้องให้ priority เขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างในเรื่องของการรับงานอะช่องให้อิสระในการรับงานมากขึ้นไหมสำหรับตีเอง
ใช่ ให้อิสระมากๆครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ช่องก็จะมี
อ่า
contact ในด้านของละครอย่างเดียว แต่คราวนี้ช่องอื่นเลยที่ทาบทามมาก็ไม่สามารถไปได้
อ่าฮะ อืม
ไปได้แค่ในส่วนของซีรีส์ออนไลน์
อ่า
หรือว่าในส่วนของที่มันไม่กระทบเกี่ยวกับทางทีวีที่เป็นของช่องครับ
อ่า อ่าไม่ได้ on platform ทีวีถ้า on platform ออนไลน์อะไรนี้ได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ แต่บางทีก็ติดต่อมาบางทีมี ลงแอปพลิเคชันแล้วคราวนี้เขาบวกทีวีไปด้วยก็ไม่ได้
อืม อ่า
เพราะมันต้องเป็นออนไลน์อย่างเดียวถึงจะได้
อ่า
แล้วแบบนี้ถ้าเป็นออนไลน์อย่างเดียวเราต้องเอาไปปรึกษาผู้ใหญ่อีกทีไหมคะ หรือเราสามารถรับเอง
ปรึกษาครับปรึกษา เพราะว่าเวลาจะรับเกี่ยวกับซีรีส์ละครหรือว่าแม้กระทั่งภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีอะไรก็ต้องปรึกษากับทางช่องก่อน เพราะว่า
อืม
ช่องก็เป็นต้นสังกัดเราเนาะก็ต้องปรึกษา
อ่า
แล้วก็ให้นายเซ็นลงมา ถ้านายอนุญาตก็ไปได้ครับ
อ่า อืม อย่างช่วงนี้ซีรีส์วายเขาฮิตมามีคนติดต่ออีกเล่นซีรีส์วายอีกไหมลูก
มีครับมีติดต่อมาสองเรื่อง
จริงเหรอ
แต่คราวนี้ก็กำลังดูอยู่เรื่องบทเรื่องตัวละครหรือว่าเรื่องคู่อะครับ
เออ
เพราะว่าบางทีเรื่องคู่ก็สำคัญ
อ่า
คราวนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนคู่หรืออะไรมันก็ต้องแบบดูดีๆว่าเคมีเข้ากันไหม
อืม อ่าใช่ ไหมอ่ะ
หรือว่าบทที่จะแบบไปด้วยกันแล้วมันโอเคหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็
อืม
strict กันเรื่องบทมากขึ้นเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
แบบว่าคนดูเขาก็ซีเรียสเรื่องบทมากขึ้น เราก็ต้องดูว่าอันไหนที่แบบเราทำแล้วมันเหมาะสมแล้วมันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แปลว่านอกเหนือจากเรื่องนี้ก็คือเรายินดีรับเปิดใจรับในการเล่นซีรีส์วาย
หมายถึงว่า
เปิดใจ
อย่างตีเองอ่ะ
ตีเปิด
เออกลับมาจะ
อ๋อตีรับได้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายภาพยนตร์ละครอะไรคือทำได้หมดครับ เพราะว่าตีเองก็ผ่านทั้งการแสดงของทั้งละครมาเป็นแบบไหนซีรีส์แบบไหนภาพยนตร์แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า จริงๆละครที่ของซีรีส์วายที่ตกนั้นเป็นของช่องหรือว่าเป็นของแพลตของที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นของที่อื่นทำครับ แต่ว่าตี๋ก็ต้องระบุไปว่าถ้าจะ on air ผ่านทีวีออนไลน์แพลตฟอร์ม FTV อะไรเงี้ยครับต้องเป็นของช่องสามนะ แต่ว่าถ้าไม่ on ทางทีวีก็ต้องออนไลน์ไปเลย โดยที่จะต้องมีสัญญาระบุว่าจะไม่ on air ในช่องทีวี จะต้องเป็นออนไลน์เท่านั้นอะไรครับ
อย่างตีกลับไปเล่นถ้าจะกลับไปเล่นซีรีส์วายอย่างเงี้ยไปปรึกษาทางผู้ใหญ่บ้างไหมว่าเออผู้ใหญ่เขาว่ายังไงถ้าเรากลับไปเล่น
ก็ปรึกษาครับ แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราชอบบทแล้วก็ตัวละครเนี้ยเราอยากเล่นจริง ๆ ผู้ใหญ่ open อยู่แล้วครับ ผู้ใหญ่ก็จะแบบว่าถ้าตี๋อยากลองเล่นเขาก็อนุญาตอยู่แล้วครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือเราก็อาจจะดูเรื่องของบทแล้วก็เรื่องของคู่ ซึ่งสำคัญมากๆเลยคู่กับบท
มันมีบทไหนที่ตี๋อยากเล่นเป็นพิเศษไหมลูก
ตอนนี้แหละครับ ที่กำลังเลือกอยู่นี่ก็บทค่อนข้างโอเคนะตี๋ชอบนะเพราะว่ามันได้เหมือน
เออเออ
challenge การแสดงเราเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
มันจะเป็นเกี่ยวกับคนที่แบบมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบมันจะเล่นไม่ได้ปกติทั่วไปละมันจะโตขึ้นเป็น
อืม อ่า
part ที่เราอายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้น ก็ต้องรับบทที่มันโตขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมี inner มีอะไรที่แบบมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็น่าสนใจก็กำลังเล็งๆไว้อยู่
เออ กำลังคุยกันอยู่
ใช่คุยๆกันอยู่
เขาส่งมาให้ว่าจะมีนักแสดงคนไหนที่อยากจะมาพาให้เอามาตีมาประกบกับตีอะไรเงี้ยเขามีตัวเลือกมาให้เราไหม
แบบว่าใครบ้างอะไรเงี้ยเหรอเขาผู้ใหญ่ก็มีเลือกมาอยู่ครับ
อ่า
แต่ก็มาให้ดูแบบสองสามคนว่าแบบใครจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืมเคยไปเจอเขาบ้างเจอกันบ้างหรือยังฮะเพื่อดู
ตอนนี้ยังแล้วถึงขั้นพูดคุยเรื่องบทอยู่
อืม
อันนี้เรื่องตัวแสดงเดี๋ยวก็กำลังเริ่มพูบละ
พัฒนาอยู่
ครับ
งั้นแสดงโอกาสที่จะเป็นไปได้คือสูงมากสิใช่ไหม
หมายถึงว่า
โอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับซีรีส์วายก็คือสูงมากสำหรับตีตอนนี้
จะรับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เองก็ตี๋ก็ open หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าซีรีส์วายก็รับหมดอยู่แล้ว
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ